สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทรา มาพบกับพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาดูสวนยางพารา ซึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งของคนตำบลระกาใหญ่ ของคนบ้านพุทรา ในเขตโซนนี้ก็มีสวนยางพาราบ้าง มีคนปลูกยาง แต่ก็ไม่มากไม่มายนะครับ พอมีบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไร่มันซะส่วนใหญ่ มีอ้อยประปราย มียูคานะครับ สำหรับยางป่านี่ก็เป็นของคนเฒ่า ของพ่อของอาหนึ่ง ก็ปลูกได้อายุ 6 ปีแล้วแหละ ยางนะ ใกล้จะได้กรีดแล้ว ต้นก็ค่อนข้างสมบูรณ์ อาจจะมีสมบูรณ์เต็มที่ วันนี้อาหนึ่งก็มาไถร่องยางให้คนเฒ่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้ว เริ่มที่เข้าหน้าฝน ก็มีหญ้าขึ้นหร็อมแหร็ม ถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันจะรก ดูร่องรอย มันมีเคยไถมาก่อนแล้ว ก็มีหญ้าใหญ่ ก็น่าจะรกพอสมควร เดี๋ยวยางมันจะมีสมบูรณ์ พิกัดตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพุทรา ตำบลระกาใหญ่ ก็บริเวณหลังโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคมนี่แหละ ส่วนป่ายางข้างเคียง ก็เป็นป่ายางที่ได้กรีดแล้ว ดูรอยน่าจะเพิ่งกรีดปีนี้ละว่านี่นะ อายุประมาณ 7 ปี เพิ่งจะเปิดกรีดเป็นปีแรก วันนี้อาจจะมีได้มากรีด อาจจะพักการกรีด ก็เป็นแถวเป็นแนวยาวไปนู่นครับ ป่ายางพาราที่เขากรีดแล้ว ตอนนี้ราคายางก็ไม่รู้เป็นยังไง จะคุ้มค่าไม่รู้ รถไถก็รถไถเจ้าของ วันก่อนไปไถมันก็เสีย ก็ต้องได้ซ่อมซะก่อน แต่ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพใช้งานได้แล้ว ใช้ทนใช้คุ้มค่าจริงๆ รถไถคันนี้ ก็เป็นแถวเป็นแนวเป็นร่องยาวไปนู่น ที่แปลงนี่ไม่ได้ถามว่าสักไร่ ก็ประมาณว่าสัก 7-8 ไร่ถึง 10 ไร่ไม่รู้ อาจจะประมาณไม่ถูก ก็เป็นแถวนอกแถวเนี่ย แถวนอกริมป่ามันเขา ต้นยางก็ดูดี ดูดีครับ ดูดี ก็มีถึงกับขี้เหร่ ถึงแม้ว่าการบำรุงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนเฒ่าว่าอย่างนั้น ไม่มีเวลา แนวผู้สูงอายุเนาะ ลูกเต้าก็มีงานทำหลาย ข้ามป่ายางที่กรีดแล้วของชาวบ้านมาอีกแปลงหนึ่ง ก็เป็นป่ายูคา กำลังได้น้ำได้ฝน กำลังเจริญเติบโต ป่ายูคาป่านี่ก็อายุประมาณสักปีหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวอีกสักหน่อย อีกสักปี 2 ปีก็ได้ตัดแล้ว ยูคานี่มันใหญ่เร็ว เขาตัดทุกประมาณ 3 ปีตัดทีหนึ่ง ส่งโรงงานกระดาษ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสก็จะพาไปดูเขาตัดยูคาขาย เลาะคะแนน ก็ปลูกไผ่ ไม่รู้หน่อไม้ไผ่อะไรเนี่ยนะ ก็อาจจะประมาณสัก 2-3 ปีแล้วเลยเนี่ย ก็เป็นผลผลิตอย่างหนึ่งที่พอจะทำได้ในเขตบ้านพุทรา เขตตำบลระกาใหญ่ วันนี้อันหนึ่งก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นไอ้หนุ่มรถไถ ไถสวนยาง จากวันก่อนเป็นสิงห์รถบรรทุกอยู่ดีๆ วันนี้มาเป็นไอ้หนุ่มรถไถซะแล้ว ยังถมดินมีแล้ว วันก่อนไปถมดินแต่ว่า รถติดแล้วฝาท้ายมันพัง ต้องจอดซ่อมซะก่อน ก็เลยเอาเวลาว่างมาทำงานให้คนเขา พอไถแล้วก็ดูดีครับสวนยาง ไถยาวไปนู่น ตอนนี้เป็นช่วงป่ายางเพิ่ง ผลัดใบ ตอนนี้กำลังแตกใบใหม่ ช่วง เดือนมีนา ปลายเดือนมีนา วันนี้ทันวันที่ 31 มีนาคม วันสุดท้าย ก่อนจะเข้าสู่เดือนแห่งเทศกาลสงกรานต์ เสียงรถไถก็ดังระงมเลย รถมันก็สภาพเก่าแล้วเนาะ เสียงดัง แต่ก็ยังแรงดีอยู่ โอ้ ถ้ามีไถนี่ หญ้าคือจิรกมากเลยนี่ มีแต่หญ้าใหญ่ๆ เป็นการไถพรวนแล้วก็กำจัดวัชพืช ตอนนี้ก็ไถมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าประเมินโดยสายตาก็ประมาณสัก 6 ไร่ 7 ไร่นี่ละวะ น่าจะมีถึง 10 ไร่ นกกาก็บินว่อนเลย การปลูกยางพาราก็มีข้อดีอยู่หลายอย่าง อย่างหนึ่งที่เห็นโดยสายตาตอนนี้ก็คือทำให้มีพื้นที่สีเขียวร่มรื่น ภาคอีสานนี่เป็นภาคที่แห้งแล้ง ป่าไม้มีน้อย ก็ทำให้อากาศร้อน ฝนก็มิค่อยตกตามฤดูกาลดอก ยามเขาทำนามันก็มีตกทิ้งช่วง พอยามถึงฤดูมรสุม น้ำก็มากเกิน ก็ท่วมอยู่อย่างนี้แหละ การปลูกยางพาราก็ทำให้พื้นที่เขียวชอุ่มเพิ่มขึ้น ถ้ามียางพาราหลายๆ ก็อาจจะทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ขึ้น ดูแต่เท่าที่มันยืนอยู่ตรงนี้ ได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็สังเกตเห็นมีนกมีกาเหว่าร้องว้าวว้าว มีนกกามากมายอยู่ในต้นยางนี่ บินกันว่อนเลย แต่ก่อนมันมิค่อยมีป่าไม้ ที่พักอาศัยนกก็มิค่อยมี อากาศก็มีแต่ความร้อน มีแต่ความแล้ง ตอนนี้ได้มาป่ายางก็สดชื่นแจ่มใสขึ้นนิดนึง ลมพัดเย็นเอื่อย ถึงแม้จะแดดแจ้ง หลายคลิปก่อนไปไร่มัน อากาศร้อน แดดแรงๆ อย่างนี้อากาศร้อนมาก แต่อยู่ในป่ายางนี่เย็นสบาย ไถไปไถมาก็จะเสร็จแหละ ร่องสุดท้าย ไอ้หนุ่มรถไถอันหนึ่งของเรา หนึ่งในทีมงานทุ่งพุทรา สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ